พ่อมาจากขอนแก่นพอดีเราก็เลยถามว่าวันเกิดอยากได้อะไรเขาเลยบอกเขาอยากจัดงานค่ะ เขาก็แฮปปี้เพราะว่าเพื่อนเขามาเยอะมาก
อ๋อ
ใช่ เขาก็แฮปปี้ก็แบบว่าคือหนูเข้าใจนะบางคนแบบว่าอาจจะบอกว่าแบบทำไมถึงจัดให้พ่ออะไรเงี้ยหนูอยากจะบอกว่าคือวันเกิดอะค่ะมันมีปีละครั้ง แล้วแต่ละปีอะคือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรเราจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันไหมอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันเป็นวันสำคัญ ถ้าเราให้ของขวัญได้เราก็ให้ถ้าเราเลี้ยงให้เขามีความสุขได้เราทำเถอะเพราะว่าเราไม่มีเราไม่มีทางรู้ได้ว่าปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นปีนี้เราอยู่ด้วยกันปีหน้าจะได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย
อืม อืม พูดถึงคุณพ่อมากวันเกิดช่วงช่วงต้นปีที่ผ่านมา happy birthday กันไปแบบ
ค่ะ ค่ะ
happy เลย
คือเรื่องราวคือเออเราอะรู้แล้วว่าวันนั้นอะวันเกิดพ่อแต่ว่าคือเราอะบังเอิญเจอคือเหมือนพ่อมาจากขอนแก่นพอดีเราก็เลยถามว่าวันเกิดอยากได้อะไรเขาเลยบอกเขาอยากจัดงานค่ะก็เลยแบบโอเคงั้นของขวัญเบสไม่มีให้แล้วกันนะแต่เอาเป็นว่าเบสจ่ายวันนั้นให้อะไรเงี้ยก็คือจัดงานให้พ่อ
อ่า เออคุณพ่อเป็นไงยิ้ม happy
เขาก็แฮปปี้เพราะว่าเพื่อนเขามาเยอะมาก
อ๋อ
ใช่เยอะมากจริง
เยอะเกินแขกแขกเกินกว่าที่เราตั้งงบไว้เหรอลูก
เท่าไหร่
<laughs> จริงรู้ได้ไงอะ
จริงเหรอเกินงบเหรอลูก
เราก็บอกพ่อว่าเลี้ยงอาหารไม่มีแอลกอฮอล์ดื่มกรุบๆได้แต่ไม่ต้องเปิดอะไรขนาดนั้น
อ่าเออ เออ อ่า
เออ
เออแล้วก็เลี้ยงเบาๆนะพ่อเนาะแบบกินเลี้ยงกันเอง
เออ ค่ะ
พอไปถึงหนูว่าไปช้าเพราะว่าหนูทำงาน
เออ
ไปก็ประมาณสามสี่ทุ่มเขาปาร์ตี้กันแล้วอะไรเงี้ย
เออ
อู้
เออ
คือสี่โต๊ะแบบ
ค่ะ
ใหญ่ๆแล้วหนูก็แบบโอ้
เออ
my god
เออ
คำนวณจากสายตาแล้ว
เออ
น่าจะประมาณเท่านี้
เออ
แล้วหมดไปเท่าไหร่
อาจจะจากจากจาก budget หนึ่งร้อยมันเกินไปกี่พันลูกสมมติสมมติสมมติ
ก็ประมาณสี่สามสี่ประมาณนี้
หรอสี่เท่าเลยเหรอไปถึงจากหนึ่ง
ไม่
จากหนึ่ง
ร้อย
สมมติเราคิดไว้ว่าเอ้ยทั้งหมดอ่ะหนึ่งร้อยบาทแหละแต่พอบิลมาอาจจะแบบสามร้อยห้าสิบ
ร้อย เออ
อ๋อ
ประมาณนั้น
ก็
แต่ก็โอเคก็บอกพ่อว่าเออพ่อแฮปปี้เนาะพ่อ
ทำได้เพื่อพ่อ
ก็มีช็อตนิดนึง
ไม่เราก็แบบเราไม่ได้ช็อกหรอกแต่ว่าเราก็แบบอู้ อู้
ไม่ช็อกแค่
ว้าว
เออแต่อู้
อู้
เออ
ว้าว
happy กับ
เออ
เขาก็แฮปปี้ก็แบบว่าคือหนูเข้าใจนะบางคนแบบว่าอาจจะบอกว่าแบบทำไมถึงจัดให้พ่ออะไรเงี้ยหนูอยากจะบอกว่าคือวันเกิดอะค่ะมันมีปีละครั้ง
จ้ะ
แล้วแต่ละปีอะคือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรเราจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันไหมอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันเป็นวันสำคัญ
ค่ะ
ใช่คือวันเกิดคือมันเป็นวันสำคัญนะคะแบบวันเกิดน้องวันเกิดพ่อวันเกิดแม่มันคือสิ่งที่แบบถ้าเราให้ของขวัญได้เราก็ให้ถ้าเราเลี้ยงให้เขามีความสุขได้เราทำเถอะเพราะว่าเราไม่มีเราไม่มีทางรู้ได้ว่าปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นปีนี้เราอยู่ด้วยกันปีหน้าจะได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย
อืม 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 อวยอวยพรคุณพ่อว่ายังไงบ้างวันนั้นบอกได้ไหม
คือก็บอกบอกตลอดว่า I have สติ you have สติ I have สติอยู่ you ก็มีสตินะ
แล้วแล้วพ่อตอบมาว่าไง
โอเคหรือว่าพ่อบอก I don't know ก็ไม่รู้
เออแต่ตอนนั้นคุณพ่ออยู่อยู่
เขากึ่มกึ่มกึ่มนิดนึงอ่ะเขามีสติเขาก็ไม่ได้แบบเมาขนาดนั้นก็แบบ
เออได้อยู่ได้อยู่ อ่า
เออ
ว่าเป็นเหมือนคือในงานมันไม่ได้แบบเมาเละอะไรอะค่ะก็คือแบบเฮฮาสนุกสนาน
อืม จ้ะ ในครอบครัวยังกังวลเรื่องข่าวเรื่องอะไรอยู่ไหมครับ
ส่วนตัวตอนนี้ไม่นะคะ เพราะว่าก็เป็นตามกระบวนการกฎหมายอะไรเงี้ย คือเบสก็ให้ทนายจัดการใช่
อืมคุณพ่อเองก็รู้สึก
คือเบสอะไม่รู้รายละเอียดนะ เพราะว่าถ้าพูดตามตรงคือเบสมีหน้าที่จ่ายตังค์
ครับ
ใช่ เราก็จะแบบคอยจ่ายให้ในแต่ละเดือนที่จะต้องใช้จ่ายตรงนั้น
อืม
แต่ในเรื่องของแบบเอ้ยต้องมันยืดเยื้อยังไงหรือพิสูจน์ยังไง อันนี้ไม่รู้เลยค่ะ
อืม
แล้วหลังจากมีข่าวไปเขาเขาดูเปลี่ยนไปไหมแบบแบบ
ระวัง
เออระวังมากขึ้นไหมแบบซ่าน้อยลงไหมอะไรเงี้ยเรารู้สึกไหม
เดี๋ยวทุกคนรอดูพร้อมกันดีกว่า เพราะตอนนี้เขามีโปรเจกต์ใหม่อยู่
อ้าวเหรอ
เพราะจากไปคือ
ใช่ก็แบบเหมือนเหมือนเออเหมือนไปทำธุรกิจกับเพื่อนอะไรเงี้ย
เกี่ยวกับเราเหรอลูก อ่า
อีกแล้ว
แต่เรารอดูเราดู
เราย้ำแล้วเราต้อง
หนูเราหรือเราหรือเรา
ไม่หนูหนูไม่ได้ห้าม หนูไม่เคยห้าม
อ่า
คือทุกอย่างคือหนูรู้สึกว่า
เรารอ support
คือมนุษย์เราอะค่ะ มันไม่มีใครโปรที่สุดหรอก
เออ
คนเราก็ต้องอยากลองอะไรใหม่ๆอ่ะเดี๋ยวลองทำอันนี้ล้มเหลวอีกอ่ะลองทำใหม่ มันก็เป็นปกติของมนุษย์เราก็เลยบอกพ่อว่าอ่ะถ้าพ่ออยากทำทำกับเพื่อนแล้วพ่อคิดว่าดีก็ทำไปก่อนอะไร
เออ เราเป็นประเมินความเสี่ยงอะไรไว้บ้างไหมลูกต้องรองรับต้อง support
หนูไม่หนูไม่ได้ประเมินหนูแค่บอกว่าเอ้ยถ้าสำเร็จเราก็แบบดีใจแต่ถ้าเกิดล้มมาอีกก็เออค่อยว่ากันอะไรคือให้เขาได้ลอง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 ไป
อืม
คืบหน้าล่าสุดที่เรารู้เรื่องคดีค่ะแค่ไหนคะพี่เบส
เม็ด
อะไรนะ
คืบคืบหน้าล่าสุดที่เรา
ที่เรารู้เรื่อง
เกี่ยวกับคดีของคุณพ่อ
หนูไม่รู้นะ เหมือนกับว่าทนายน่าจะแบบเหมือนบินไปเคลียร์ตรงตรงนู้นแล้วตรงขอนแก่นเขาก็เหมือนบินไปไปมามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นทนายที่บินไปมา
อืมแต่ว่าเราก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้บอกในส่วนนี้ของเราถูกไหมคะ
คือคือเอาตามตรงคือมันมีหลายคดีอะไรเงี้ยบางทีทนายบอก เราก็บางทีก็งง อันนี้คือเรื่องไหนคะเรื่องไหนคะอะไรเงี้ย
อืม
ใช่มันก็หลักๆ คืออย่างที่บอกเบสมีหน้าที่จ่ายตังค์คือส่วนใหญ่เบสก็จะแบบอะเคลียร์ยอดมาละกันอะไรเงี้ย
แต่ตอนจ่ายตังค์มันมึนไหมลูกมันไหลตุด
ไม่หนูว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละมันเป็นแบบเราเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ
ไม่ อ่า
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะกี่บาทเราก็ต้องรับผิดชอบค่ะ
เออ
เอ็ดเคยทอไหม
หืม
เคยทอบ้างไหมแบบเราหาเงินมาแบบแทบจะไม่ได้ใช้ในบางทีเลยอะ
ก็ใช้
เออแต่มันใช้น้อยไง
ค่ะไม่ท้อค่ะหนูรู้สึกว่าก็ดีก็เราก็ได้เรียนรู้เราก็ได้ได้เก่งขึ้นถ้าเรามองในมุมที่ดี
หรอปัญหาทำให้เรา
อะไรนะ
ปัญหา
ปัญหาทำให้เราเติบโต
ปัญหาทำแล้ว
จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้
ขออนุญาตนิดนึงค่ะพี่เบส
แล้วแล้วเวลาจ่ายเยอะๆมันเครียดไหมคะ เวลาเราจ่ายเยอะๆเครียดไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะ ก็เครียดแหละ
อะไรวะ
เออ
คือก็ไม่
เครียดเครียดนะ
ลองลองคิดดูอีกทีนึง
ไม่อยากตอบให้มีดราม่าแต่ว่าก็
เออไม่อยากมีดราม่า
โอเคแหละ
ก็เครียดแหละแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนก็ไปดราม่าอีกเอาเป็นว่าหนูอ่ะไม่เป็นไรสบายดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เอาจริงๆเมย์เคยคุยกับ
ไม่ไม่เป็นไร
คือคือเคยคุยกับพ่อจริงจังไหมว่าแบบ นั่งโต๊ะเลยว่าแบบเออแบบ
หนูก็ไม่ได้คุยอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าหนูว่าการให้เกียรติเป็นสิ่งสำคัญค่ะ คือ เขาเป็นบิดามารดาเนาะ คือไม่ว่าเขาจะตัดสินใจอะไร เราเป็นสาย support ดีกว่า เราถามว่ามีออกความเห็นไหมอาจจะมี แต่เราไม่ถึงขั้นแบบไปว่าเขาหรือไปสั่งเขาหนูว่ามันมันเหมือนเราไม่ให้เกียรติอะไรเงี้ย เพราะเราอายุน้อยกว่า เราเด็กกว่าอะไรเงี้ย สิ่งที่เราควรทำก็คือ support
อีกเรื่องนึงค่ะเรื่องทริปไปฝรั่งเศสของคุณพ่อหรือว่าจะให้คุณพ่อทำธุรกิจตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไป
เขาไม่น่าไปแล้วนะ เพราะเขาทำธุรกิจตอนเนี้ย
อ๋อเขาหามาตรงนี้แทน
กำลังจะแบบทำธุรกิจอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย ก็ยังคงไม่ได้ไม่ได้ไป
ส่วนโฟกัสตรงนี้เป็นหลักถูกไหมคะ
คือหนูก็ให้เขาถ้าอยากทำอะไรก็ทำอยากไปฝรั่งเศสก็บอกอะไรเงี้ยคือก็คือหนูเป็นคนสบายๆก็คือแล้วแต่ค่ะ
ส่วน ปีนี้ก็งานแน่นเหมือนเดิม
ใช่หนูก็ขอบคุณมากที่แบบว่างานเข้าเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าเฮ้ยสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันก็มีผลที่ดีเหมือนกันก็คือมีงานเข้ามาตรงนี้ก็คือแบบขอบคุณจริงๆขอบคุณโอกาสแล้วก็ที่มายืนอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะว่าเออ
ตอนนี้คิวเต็มทั้งคิวเต็มทั้งปียังคะยังว่างอยู่ไหม
เรื่องราวผ่านๆที่ผ่านมา ไม่เราจำเป็นเดือน
อ๋อ
ถ้าจำเป็นปีไม่ไหว
อ่าแต่มีนา
เอาเป็นว่าเดือนนี้อาทิตย์หน้ามีอะไรบ้างแค่นั้นค่ะ
แต่มีนายังได้อยู่เข้ามาได้เลย
ได้ค่ะเข้ามาได้ตลอดว่างค่ะจ้างได้
จ้าโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
ได้หลายล้านวิวแล้ว